Hoje já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a sanfona mix.
แต่ผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะไม่ว่าใครผมก็ไม่ได้ให้เล่น story เท่านั้นนะคือตอนนี้มันเหมือนกับว่าเหมือนแบบ เหมือนมีคนเขามีความกลัว ว่าพวกดูไว้ มันจะเอาไปต่อ story ข้างนอกอะไรอย่างนี้ เฮ้ย ยันยิงยาวเหี้ยเอ้ย นี่เหี้ยอะไรเนี่ย โห สวัสดีเฟรมครับ นี่ผม ลำลึกจะ <laughs> ไงคนดูโทษทีครับผมอาศัยความทรงจำอันน้อยนิดไม่ได้เข้ามานานแล้วโธ่ มันอยู่กัน10 กว่าคนเลยนะ อยู่กัน30 กว่าคนเลยนะ อย่าไปมองอย่างนี้ครับอย่าไปมองอย่างนี้ถ้ามันมีข้อมูลมาก็แสดงว่ามันต้องมีเรื่องมาก่อน กลุ่ม A กับกลุ่ม B คนในทั้งสองกลุ่มเป็นพวกไม่ถูกกันครับ ฮัลโหลพ่อหนุ่ม
ครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ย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 
เอ้า
ลื่นลื่นลื่น
อ๋อครับครับ
เอ็ง สะดวกคุยหน่อยไหมพ่อหนุ่ม
สะดวกสะดวกครับสะดวกครับ
save หน่อย save หน่อย
ได้ครับ
<coughs> ตรงนี้เห็นไปส่องสาวนมผงบ่อยนะ เอ้าก็เขาน่ารักอ่ะ ถ้ากูไปส่องผู้ชายแล้วบอกอุ้ยหล่อมากเลยครับ
ตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ได้ใช่ไหม
ออกไป save ได้ครับตรงนี้ก็ได้
อันนี้เราเคยแบบเรามีความกังวลอะไรไหมเจอปัญหาอะไรไหมครับเล่นที่นี่
เจอกังวลอะไรไหม
ใช่ใช่
ก็ ตอนเนี้ยก็มันก็แบ่งเป็นสองฝั่งใช่ไหมครับ
อันนี้กรุ๊ปไหนวะเนี่ย
ตอนนี้ใช่ไหม
อ่า
แต่อย่างผมอะผมก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งผมก็ไม่เนียนฟาร์มกับเขา
อ๋อ
ใช่มันก็แบบแล้วแต่ช่วงเวลาว่า ฝ่ายไหนอยู่เยอะอยู่น้อยอะไรเงี้ยผมว่ามันก็หนุกดีนะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ครับ
อ่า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  แล้วถ้าเกิดว่าสมมติอะถ้าเกิดสมมตินะมันเป็นโครงสร้างแบบนี้อะต่อไปเรื่อยๆเลยอะพวกเราโอเคกันไหม
ไปถึงว่าแบบเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
แบบใช่ใช่ใครเยอะกว่ากินไปอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าสัก ผมว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็ต้องแตกกันเองบ้างนะครับผมว่ามันคงไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดได้อย่างเงี้ยเพราะว่า แก๊งหนึ่งคนมันก็เยอะถูกไหมครับแล้วแบบ
อ่า
สุดท้ายอ่ะมันผลประโยชน์แก๊งอ่ะ มันสุดท้ายแบบบางแก๊งคนได้ลงน้อยบางแก๊งคนได้ลงเยอะอะไรเงี้ยแต่ผมว่าสุดท้ายแต่มันก็ต้องมีแยกกันไปบ้างพอถึงเวลามีปืน
อ่า
แค่ว่าช่วงแรกผมว่าช่วงแรกอะมันไม่ได้ฟาร์มเลยครับช่วงแรก อย่างผมก็ไม่ได้แบบอยู่แก๊งใหญ่อะช่วงแรกก็ไม่ได้ฟาร์มเลยอะไรเงี้ยแต่พอมาเป็นแบบนี้ปุ๊บพวกแก๊งเล็กๆก็ได้ฟาร์มบ้างอะไรเงี้ย
อืมอืม
ใช่แบบเหมือนทุกคนได้มีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับ มากกว่าตอนแรก
อ๋อคือถ้าเกิดว่าจับกลุ่มใหญ่เนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่าเราเข้าร่วมกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งจะได้ฟาร์มมากกว่าเดิม
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเข้าร่วมผิดกลุ่มเราก็อาจจะไม่ได้ฟาร์มเลย
ใช่ใช่แต่ว่าอย่างตอนเนี้ยผมก็มันเหมือนกับก็แบ่งกันชัดเจนครับว่าแบบเช้าบ่ายไม่มีสีแบบสีขาวน้อยอะไรเงี้ย peak time หลังเที่ยงคืนสีดำสีขาวเยอะ
อ่า
อะไรเงี้ย มันก็เหมือนแบ่งกันฟาร์มตอนนี้อยู่ที่ว่า มันจะไปงัดกันตอนไหนดีกว่าผมว่าอาวุธตอนนี้อาจจะแบบช่วง up อาวุธกันอะไรเงี้ยอาจจะได้งัดกัน peak time มันๆ
อ่าอ่าอ่า
ตอนอาวุธ full อะไรเงี้ยครับ
แต่มันกัดตัน80น่าจะไม่พอหรอกน่าสัก100อะเนาะ
ใช่ครับผมอยากให้เพิ่มแบบเพิ่มซะหน่อยมันจะได้แบบนัว
แต่เราชอบใช่ไหมเล่นลงมาเล่นข้างล่างนี่รู้สึกยังไงบ้าง
ๆก็หนุกดีครับมันนัวดีครับถ้าแบบช็อตนัวก็นัวดีแต่ว่าฟาร์มก็เหมือนมันช่วงนี้น่าเป็น phase แบบดันปืนหรือเปล่ามันอาจจะยังไม่นัว
อ่า อันนี้คือถ้าเกิดว่าสมมติเราเจอปัญหาแบบโดนข่มขู่ลากเรื่องไปข้างนอกเนี่ยเราเก็บรวบรวมหลักฐานไว้ไหนบอกเพื่อนๆไว้ด้วยนะ
ได้ครับได้ได้
นะเพราะถ้าเกิดว่าเขาเอาขึ้นไปเล่นข้างนอกพี่จะได้ตัดสิทธิ์เขาตรงนี้
อ๋อคือถ้าเกิดมีปัญหาเขาเอาขึ้นไปข้างบนก็คือแบบว่าก็คือห้ามเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ครับครับ
คือใครก็ตามอ่ะที่เอาเรื่องขึ้นไปข้างบนเอาขึ้นไปเล่นข้างบนใช่ป่ะพี่ตัดสิทธิ์ตรงนี้แล้วก็ไม่ให้เล่นข้างบนด้วย
ครับ ได้ครับได้ครับ
โอเคได้ครับฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
ครับ ไอ้เฮียจอน พวกมึงไปขู่มึงไปขู่คนมาเหรอไอสัตว์ <laughs> ไหนมึงบอกพี่สิน้อง มึงไปขู่คนมาเหรอไอ้จอน ไหนมึงลองว่ามาดิ มึงก็รู้อยู่แล้วกูคนเหล็กเออ ไอ้เฮียนี่ก็ดักยิงจัง กูฉุนว่ะ แม่งลงมาทีนึง ไอ้จอนไม่ใช่ว่ามึงเล่นกันไปเล่นกันมามึงห่อข้างล่างเลยนะไม่เอานะไอ้เฮีย ไปตลาดโอเคโอเคไปตลาดผมไปตลาดก่อนนะพี่เลิฟโอเคได้เลยน้อง ออกไปแล้วครับคือถ้าเกิดว่าสมมุติเราแบบเราโดนข่มขู่ข้างล่างลามเข้ามาข้างบนหรืออะไรก็ตามแต่เรารับหลักฐานทุกประเภทนะครับ คือเราอยากให้เล่นกันให้สนุกมากกว่าข้างล่างอ่ะคือ เฮ้ยความจริงแล้วอ่ะ พื้นที่ผลประโยชน์ที่เข้าถึงสกรูได้เนี่ยผมควรจะเปิดให้มันมีเรื่องกันได้ด้วยซ้ำแต่ว่าอยากจะให้ทุกคนได้เล่นกัน ไม่ต้องมีเรื่องไม่ต้องมีปัญหาเล่นแบบสนุกอย่างน้อยๆก็มีพื้นที่ที่คุณเล่นได้เต็มที่โดยที่แบบไม่มีเรื่องต่อเนื่องอ่ะขอความร่วมมือนิดนึงไว้ทุกคน เนาะ ใครก็ตามที่มันแบบ ขัดกับแนวทางของเซิร์ฟเวอร์ก็ช่วยเอาหลักฐานมาด้วยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเล่น อย่าพูดอย่างนี้อย่าพูดอย่างนี้คือถ้าเกิดว่าคุณเริ่มพิมพ์ชื่อแก๊งชื่อนู่นชื่อนี่จะเกิดการแบ่งฝั่งเกิดขึ้นนะผมไม่แนะนำนะครับผมแนะนำให้หาทางออกดีกว่า นานๆเข้ามาทีครับผม ไม่ได้มีเวลาว่างมาตาม follow งานอะไรหรอก แป๊บนึงนะคุณดูเดี๋ยวผมอ่าน report ต่อ มีแผนที่จะเพิ่มแผนที่ที่ใช้ปืนไหมครับแบบยิงกันในตึกยิงกันบนเขาอย่างนี้มีแผนไหมครับเหรอ อันนี้ส่วนตัวของผมเองนะยังไม่ได้เกี่ยวกับหลังบ้านนะครับ บอกไว้ก่อนว่าไม่ได้เกี่ยวกับหลังบ้านมีครับ เป็นแผนที่ผมกำลังจะปรึกษาหลังบ้านอยู่มีแต่หลังบ้านอ่ะยังไม่ได้รับรู้เรื่อง มีครับมี สำหรับตัวผมนะ ผมอยากเอาปืนขึ้นข้างบนผมจะปิดสภา ไอจอน ยังนอนไม่พอใช่ไหม อยากนอนยังนอนไม่พอใช่ไหม พี่ก็ออกมาเล่นกับผมโอ้ยพอเหอะ กูเข็ดแล้วจริงๆขนาดกูไปเล่นแบบปกติเป็นประชาชนนะเว้ย กูทำคนร้องไห้จนกูไม่กล้าเล่นแล้วอะ แค่เล่น story เฉยๆนะ
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แค่เล่น story เฉยๆกูทำคนร้องไห้กูรู้สึกผิดลง stream กูต้องไปขอโทษเขาอะ สงสัยมันถึงอารมณ์มากไป ขนาดยังไม่ทันได้รุนแรงเลยนะ <laughs> inner มันได้เหรอ ในอนาคตจะมีตีกันแบบใช้ปืนยิงกันไหมครับในอนาคต ไม่ทราบครับ ไม่ทราบเพราะว่าเราจะทำอะไรเราต้อง ประเมินผลกระทบก่อนคือไม่สามารถซีซัวที่จะลงได้ครับบางอย่างอ่ะเราต้องให้มันอยู่ในการควบคุมเราหน่อย นะเรื่อง map อ๋อ map ไอ้นี่ใช่ไหม
นาลงมาตรวจตาเหรอครับนะ
ใช่ครับเจอปัญหาอะไรไหมเราเจอปัญหาอะไรกันไหม
ปัญหาเหรอครับ
ใช่ใช่ ถ้าเกิด
เกี่ยวกับระบบหรือว่าอะไรครับนะ
ทุกอย่างเลยครับแต่ถ้ามันมีจะโฟกัสแค่เรื่องแบบเอาเรื่องแบบ ถ้าเกิดว่าสมมุติพวกเราโดนข่มขู่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถแบบไอ้นี่ได้เลยนะรวบรวมหลักฐานมาส่งได้เลย พี่จะได้ตัดสิทธิ์ให้เขาไม่ต้องเล่น
อ๋อ มันมีเรื่องหนึ่งครับเมื่อวานแต่ว่าคือผมมันไม่ได้อะไรก็เลยไม่ได้แบบว่าเก็บหลักฐานไว้
อ่าอ่า อ่า
คืออย่างเงี้ยครับนะคือผมอะ กลับมาไปกูใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วพอดีผมมาตายหน้า safe คือผมมาปืนใหญ่ผมก็เลยกันหลังเพื่อนให้ แล้วผมมาโดนดักตายหน้า safe ทีเนี้ย คือเขาก็ปล้นผมแหละ แล้วจังหวะที่เขาปล้นอ่ะพี่โต้งก็เดินเดินมาพอดี
อืม
แล้วพี่โต้งก็ยิงเสร็จปุ๊บพี่โต้งยิงปุ๊บเขาก็สไลด์เข้า safe คนที่ปล้นผมอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วทีเนี้ยคือ พอเขาสไลด์เข้า safe ปุ๊บใช่ไหมก็เหมือนแบบ เพื่อนก็น่าจะรุมด่าเขากันอะไรเงี้ยผมตื่นมาผมก็เลยเข้าในวอลถาม ว่าเป็นไงบ้างแล้วในวอลก็ได้บอกว่า
อ๋อ
คือคนที่โดนรุมด่าสีขาวอ่ะเขาก็พูดแบบขู่ครับขู่ข้างล่างอ่ะ
อ่าอ่า
เขาขู่ว่า พูดอะไรไว้ลุย บอกประมาณว่าเจอข้างบนอย่าลองนะไอสัตว์
เรา
เขาพูดอย่างนี้
เนี่ยพี่ขอความร่วมมือเลยเราบอกเพื่อนๆเราเลยเราอัดไอ้นี่ทิ้งไว้ให้พี่เลย
แต่ว่าคือคนข้างล่างเมื่อวานเขาไม่น่าคิดอะไรครับเขาก็แบบ พวกสีดำก็เลยพูดออกมาว่าเฮ้ยพูดถึงข้างบนได้ไงอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วตัวคนพูดก็เดินหนีลงท่อน้ำแล้วก็ออกไปเลย ประมาณนั้น
โอเคได้งั้นเดี๋ยวพี่ฝากนิดนึง
คือมันไม่มีใครคิดอะไรครับนะคือเขาหมายความว่าอยากให้เล่นกันดีๆอะไรเงี้ยไม่อยากให้มีการพูดแต่ว่า
อ่า
คือเราก็เข้าใจแหละบางทีมันแบบ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็มีบ้างเงี้ยก็เลยไม่อยากอะไรกับเขาเท่าไหร่
ถ้ามันเกินขอบเขตเนี่ยเราอัดทิ้งไว้แล้วก็ส่งไปให้กับไอ้นี่หน่อยนะส่วนกลางอ่ะเผื่อแบบกรณีมีปัญหา เกิดขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยพี่จะได้แบบจัดการให้เราได้
ได้ครับนะได้ครับ
ได้เลยได้เลยฝากด้วยครับ
ได้ครับ
ครับ เฮ้ย พอแล้วนะคนดูฟังนะครับเวลาฟังอะไรอ่ะอย่า ฟังอะไรแล้วคิดตามเฉยๆไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเข้าใจใช่ไหมผมทำหน้าที่ในส่วน ของการรวบรวมข้อมูลเพื่อจัดการแต่ละเรื่อง คุณ ไม่ชอบไม่ต้องเข้ามาดูนะ อย่าพิมพ์อะไรที่ทำให้ใครก็ตามแต่ไม่สบายใจอันนี้ผมเตือนไว้ก่อนนะ อย่านะครับอย่านะครับ ผมขอเลยนะ ผมขอให้นะครับ อย่า มาเสลอในช่องนี้ถือว่าขอถ้าเกิดว่า เป็นมีความคิดมากพออย่ามา เฮาเลียนในช่องนี้นะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณพิมพ์อะไรลงมาแล้วทำให้ฝั่งตรงข้ามเขารู้สึกไม่ดีอ่ะเขาก็ไม่ได้อยากจะเล่นกับคุณหรอก ผมพูดผิดตรงไหนอ่ะ ตายก็ตายไม่เป็นไรครับตายก็ออกไปใหม่ผมเข้ามาไอ้นี่เฉยๆอยู่แล้ว300อยู่คอย ตายก็ตายครับผมไม่ได้เข้ามาไอ้นี่ ไอ้เฮียจอน นอยอ่ะจำไว้ด้วยนะ คือเวลาพิมพ์อะไรอ่ะ จะแสดงความรู้สึกอะไรไม่ดีอ่ะแล้วรู้ว่าจะพิมพ์เฮียอะไรเฮียออกมา พิมพ์คำว่านอยอ่ะพอแค่นั้นแหละนี่คือช่องนี้ อย่าลืมดิอย่าลืมดิ อย่าไปทำอะไรให้คนเขารู้สึกไม่ดี ครับผมปรับ OC ด้วย ถือว่าขอนะครับ นานๆมาทีคือไม่ได้อยากให้แบบ ไม่ได้อยากให้ใครก็ตามแต่มารู้สึกไม่ดีเพราะเรา ตัวสตรีมเมอร์เองด้วย คือถ้าเกิดว่ารู้ตัวแล้วว่าจะพูดอะไรเหี้ยๆออกมาแล้วถ้าเกิดว่าสมมติวันหนึ่งอ่ะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วคนอื่นเขาเข้ามาดูอ่ะ เขาก็ไม่ happy เขาก็ไม่ได้อยากเล่นกับเราที่เจอแบบนี้อ่ะหรือไม่จริงอ่ะ อยากจะให้สังคมมันดีก็ต้องช่วยๆกันเดี๋ยววะไม่ได้ช่วยกันไม่ได้ทำแค่คนเดียว ก็เอา ไม่เอานะช่องนี้ไม่ได้โลกสวยครับ แต่ว่าอยากให้อยู่กับความเป็นจริงมากกว่าอะไรควรทำไม่ควรทำคิดเองได้แล้วนะ ขอบคุณ resub ที่2จากหมาภูมิด้วยครับขอบคุณมากๆครับพี่ต้อนรับนะครับอยู่ด้วยกันนานนะครับผมขอบคุณมากๆครับ เอ้ยแต่ความจริงแล้วอ่ะว่าจะเปิดกล้องเว้ย ว่าจะเปิดกล้องแต่ปัญหา ต่อมาคืออะไรรู้ป่ะ ไม่ได้เปิดกล้องนาน กล้องพัง ช่วง peak time เหรอข้างล่าง FPS ไม่ไหวจริงๆ ได้เลยเดี๋ยวให้ไอ้พวกนี้มันเดี๋ยวให้หลังบ้านมันดูให้ ต้องพัก ไม่ได้เปิดนาน